อ้าวสวัสดีครับผม ท็อปเจริญครับ เพิ่นให้ยังครับไอ้เนี่ย
รีไซเคิลน้ำเนี่ย
ท็อปเจริญรีไซเคิลครับผม อันนี้ให้ยังครับไอ้ครับ
เคลื่อนยัง ทักเสือกทักเสือก
ทักเสือกสนสะพายครับผม
สนตะพาย วัวคุ้ย
ทักขายไว้ได้จังไหนครับ
ทัก <coughs> อิหยังก็รับจ้างเฮ็ด เปลี่ยนเข้างัวเข้าคุ้ย
เราจะ
แท่งเข้าเปลี่ยนเข้า
เปลี่ยนเข้าเปลี่ยนเข้า เข้าขาด
เข้าขาด
เปลี่ยนเข้าไหม
เปลี่ยนเข้าไหมอยากได้เข้าไหม จะแท่งเข้าไหม ติดต่อมาเลย
ติดต่อมาเลยครับผม ไอเอาไปใส่ให้พร้อม
พร้อมเสือกพร้อมบักวิน
ของความแรงเท่าไหร่เอาของความแรง
ทั้งชุดเลยทั้งบักวินทั้งเสือกนี่ ตัวละ200 บาท
ตัวละ200 บาทครับ
แมน สนใจติดต่อมาเลย
ติด ขัดไฟแนมพาพอออกเดี๋ยวซูมให้มันไกลๆนะครับเนี่ย ซูมหัวได้เห็นว่างัวนี่
งัวกะ
นี่ครับนี่ตัวอย่างครับนี่ ของงัวนี่
งามงัวงามไผมีงัวงามกับสนตะไคร้งามคือกัน ทักให้แบบดี
ครับผม
นี่
200เท่าไหร่ก่อน
200 บาทถ้วน
200 บาทถ้วน ของพวก ของพวมแรง
ของความแรง
ครับผม
สอดเสื้อของโห่นี่เฮ็ดโอ้ยงาม
อ่ะ
ทันสมัย
เมื่อจะ นี่เฮ็ดไว้นี่ก็เขาเจ้าก็โทรมากับ
นี่เรื่อยๆครับผม
เรื่อย
มันน้ำแก้วก็มีมันแสงมันน้ำแทงมันน้ำแว้ง
ๆอยู่แถวเดียวแม่นเบิด
ตำบลเฮานี่แหละตำบลน้องแก้วน้องแว้งเนี่ย
ครับ
ติดต่อสนใจ
บริการในถึงที่
แมนมาเอิ้นฮอดหมองพี่ก็ได้ลงสีพี่
ตอนจ่ายเงินจ่ายกับเจพ่อนี่แม่นบ่ อ๋อ เรียกค่ะ
เลขา
เออค่ะไออันนี้
เรียกขาเรียกแข้งนี่
อันนี้ไฟแรงงานไฟการเงิน
ตัวนี้สายแท่งครับ
สายแทง
ตัวนี้รับจ้างแท่ง
รับจ้างแท่งอย่างเดียว
ทั่วภาคอีสานเฮา ใครสนใจติดต่อมาโลด
ครับผม
มาเอิ้นเอา
เบิดเอาหรือว่าฝากเบอร์โทร
เบอร์โทรก็มี 080
ครับผม
786
786
4448
4448ครับผม
3ตัว8ตัว1
4 3ตัว8ตัว1นะครับผม
โทรมาสนใจอยากเปลี่ยนเข้าไหมเข้าสิขาด งัวหน่อยคุ้ยหน่อยออก นมแม่หา6 เดือน สิแท่งเข้าสิสนตะไคร้กับมาเอิ้นเอา
งัวป่วยงัวหยังให้เอิ้นได้
บ่ว่างัวป่วยบ่เกี่ยว <laughs> บ่เป็นหมอ <laughs> ตัวนี้หมอเข้า
ไอ รับสมวะ รับสมงัววะ
บ่ บ่ได้รับสม รับเฮ็ดแต่สนตะพายเครา
รับสนตะพาย <laughs> รับแทง รับแทง
รับ
แทงอย่างเดียว
สายแทง
สายแทง บ่เป็นสายสม
บ่ ตัวนี้สาย
สายสม อ๋อ เส้นละ 200 บาท
เฮ็ดเป็นระเบียบเรียบร้อย เฮ็ดงาม
ครับผม
บ่อุยุบ่อะยะ เสื้อกะใหม่
สนใจติดต่อได้ครับผม ฝากเบอร์โทรอีกครั้งนะครับผม
เบอร์โทร 080
080
786
786
4448
4448 สี่สามตัว
ครับ สี่สามตัวครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ